สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันที่ 21 ตุลาคม 2566 นะครับพระ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาหาปู่ 578 นะครับพามารับชมครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ชุดล่างนะครับผม FC ถามเขามาหลายครับ สูตรร้อยมาลัยปู่ 578บ่เห็นปู่ลงให้โดนแล้วนะครับผม ปู่วานะครับย้อนหลังนี่เขาดี แต่ว่าปู่บ่ได้ลงให้ FC นะครับปู่บอกมาด่วนนะครับผมเอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกัน กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
บ่ได้เฮ็ดเบิ่งจักเที่ยมาเฮ็ดเบิ่งนี่
นบ ครับ สูตรร้อยมาลัยมาปู FC ถามมาอยู่ว่าปู่เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นสูตรร้อยมาลัยของปู่
นั่นล่ะ FC ถามมาอยู่
ครับ ครับผม
ปู่ก็บ่ได้เฮ็ดวางหั่นก็ นอนโรงพยาบาลบัดนี้มาตะกี้เฮ็ดมันบ่เข้านะบัดนี้มาเฮ็ดลองเบิ่งนะมาคิดจังไดว่าเฮ็ดร้อยมาไล่ลองเบิ่งกันนะมันสิเข้าบ่เด้อ
ครับ
202646น่ะ46คือ64 46นั่นล่ะ64มันได้ตัวนี้ มันก็ออก 12บัดนี้812กับ66มันก็ได้ตัวนี้
ครับ
มันก็ออก44นี่
ครับ
บัดนี้มันก็ได้2ตัวดิ
ครับผม
ตามที่จริงนี่เลขมันมี3ตัวมันจะไป มี3ตัวมันจะไป มันก็ออก44ตัวนี้ มันออก12 ตามมันก็ไปนี่ไปตัวนี้ไปตัวนี้มานี่2มานี่
ครับ ครับ
มันก็เคยออกนำกันอยู่นี่เลขอยู่นี่3ตัวนี่เคยออกนำกัน
ครับปู่ นี่ปูนี่ก็ได้ครับนี่ หมึก
เลขบนมันก็ ไปจังซี่ละเลขบนครับนั้นไปก็เลย
ครับ
ลักษณะของมันมันไปจังซี่
ครับ อันนี้ตั้ง202บ่ปู
ออก202กับ2 3 4 5 6 7 8 9 0
ครับ
3ลอก3ตัวนี่มันจะไปบนเนี่ย แต่ว่ามันบ่ไปนำกันมันเลยไปทางนี้ไปออก64ออก46บาทนี้814มันก็ไปบนตัวหนึ่ง
ครับ
นี่04บ่ได้
04บ่ได้บ่ปู
บ่ได้04บ่ได้ถือเลขดับแล้วบ่ได้
01ก็บ่ได้ ครับ
แถวนี้ก็บ่ออกแถวนี้ก็บ่ออกแถวนี้ก็บ่ออกนำกันมาจากซี่ก็บ่ออกไปจากซี่ก็บ่ออกไปจากซี่ก็บ่ออกอันนี้คือกันนี่
ครับ
บ่ออก
ครับปู
วันนี้ตรงกันก็บ่ออกนี่
6776 8558 94 3012นี่ตรงกันบ่ออก
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับปู
เอาไปมาเลขเฮ็ดไว้อยู่เดี๋ยวนี้9449ก็ถูกตัดแล้ว
ครับ
มันเหลือเลขล่างคู่เดียว
อืม
ผู้ใดไม่ขายลอตเตอรี่ฝากบอกมานี่
มาให้หา
ที่ซื้อลอตเตอรี่
ตัวไหนปู
ฝากบอกมานี่
มาหาปู
ส่งขายลอตเตอรี่นะ
ครับ
ถ้าผู้ใดเบิ่งเห็น อยู่วัดปู่ที่ศูนย์ก็บอกมานี่แน่
ครับโอ้ยเมื่อกี้เพิ่งออกมาปู
ที่ซื้อลอตเตอรี่
โอ้เมื่อกี้เพิ่งออกมา
ตัวใดเจ้าค่ะปู่ ตัวใดเจ้าค่ะ
4224ตัวเดียว
โอ
โอ้ค่ะ
้
94มันไปแล้วที่แรกเฮ็ดไว้นั่น94กับ
อืม
ครับ
94 กับ24
อืม
42 24 94 49นี่มันไปแล้ว94 49นี่
ครับ
ออก46 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7มันตรงกัน มันออก02กับ2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3มันเลยมาออก46ตรงกันมันบ่ออกเห็นบ่ครับ
งวดเมื่อกี้ตรงกันบ่ออก ตรงกันไม่ออกแมนยูปูตรงกันบ่ออกมันออก 446 กับ44
ตรงกันมันบ่ออก มันออก46
46
ตามที่จริงเขาที่จับตัวนี้ละเลขบนแถวนี้
ครับ
มันเลยออก 46ตรงกันมันบ่ออก
อ่า เอาลวดงวดนี้เขาก็จับแถวนี้บ่ปูจับศูนย์
ทั้งบนทั้งล่าง จับตัวเดียวศูนย์เนี่ย
จับศูนย์ อืม อันนี้ร้อยมาลัยท่านผู้ชมร้อยมาลัย446นะครับหลักกล่าง44นะครับก็จะได้บวกกัน บวกกันมันบ่ปู บวกกันก็จะได้อันนี้
บวกผิดบ่ฮึ
บวกผิดนี่นี่ปูนี่
บวกผิดเด้เนี่ย
บวกผิดนี่เนี่ยปูเขียนใส่นั่นไหม
บวกผิดแล้วขนาด
เอาร้อยมาลัยเขียนไหมปู446
4 4 6
แล้วก็44
4 4
ครับ
เป็น8
8
0
0
เป็น0 เป็น 8นั่นท่านบวกผิด
0 เป็น8นั่น อันนี้พิษนี่ปูอันนี้พิษนี่เป็นซีนี่
บวกผิดอีหลี
พิษ ครับผม
เป็น8
เป็น0
เป็น0 เป็น 8เป็น8เป็น8
เป็น 8 เป็น6นี่เห็นว่าปู
บวกผิด
ครับผม
ตัวนี้ถืออยู่นี่ได้9ได้
ครับ
3ได้8 ได้
ได้ 2
2ได้2ได้1ได้0ได้ 3ได้1ได้4ออก 4 4
ครับ ครับ ออกซีซีอันนี้ปูบวกพิษนี่ร้อยมาลัยเนี่ย
บวกผิด บวกผิดอันนี้บวกผิด
ต้องได้ตัวนี้นี่
ผิด4กับ4เป็น4วันนี้บวกผิด
เป็น 8ครับผม
นี่ละว่ามันไล่ลง6
ลง6 ครับ ปูเขียนสรุปบนล่างให้ได้ด้วยปู
เลขล่างบ่
ครับเขียนใส่ใบไม้ทั้งบนทั้งล่างให้นะครับผม สรุปทั้งบนทั้งล่างปูเอานี่จังเข้ม ครับผม
เลขหกนี่สงสัยอยู่เด้
ครับปู
446ออก44
ครับ
สรุปบนก็ให้แล้วสรุปบนให้แล้ว
บน เอาบนเอาบนเขียนชุดบน
ล่าง
เขียนชุดบนให้ก้อนนะปู สรุป บ่เขียนบนให้น้ำในปู สรุปล่างบน ครับผม อันนี้ก็ชุดบนชุดล่างไปปู
ชุดบนเนาะเอาบนก่อน
ครับบนก้อนครับ วิ่งศูนย์
ศูนย์ตัวเดียวเอาวิ่งศูนย์
ครับ 08 80
ตัวเดียว
ตัวเดียว
สามตัว
สามตัว
6 0 8
ครับ
8 0 8
ครับสตอนนี้ปูมันจะบ่พ่อล่าง
0 0 8ล่าง
ล่าง42ดิปู
4 2
ครับ 42กับ 62จะว่ามา68ปะปู
ระวังหก มันอยู่แถวเดียวเด้อความห่วงนี่บ่ได้เด้
ครับ
คันมันไปมันจะไปจังซี่เด้เลขตัวนี้
ครับ หมอขันมามันต้องมาเสียงสิ
เออคือจัง02จังซี่
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ถ้ามันไปมันก็ไปจังซี่
ครับ อันนี้ก็คือมานี่62นี่26นี่
มันมีเท่านี้
ครับ
64ก็ออกแล้ว
ครับ
คันลอยมาได้กัน6นี่ คือ12 6เป็น72บ่ได้
ครับ
ระวังตั้งแต่สองหางในเลขล่างมีเท่านี้
ครับสีเน้นคู่ไหนปูเน้นคู่ไหน สีแดงนะปูเอาสีแดงเน้นนะปู
เลขล่างนั่น ตัวนี้เด่นสุดๆเด้อนี่เด้อ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวรองเด้อนี่เด้อ
ตัวร่อง เอาปู่578นะปู หนึ่ง
วันที่ 1บ่
วันที่หนึ่งครับปู
นี่ตอนนี้
ฝันปูฝันยำปูดำไม่ยำไม่บ่ปูดำ
บ่ฝันอยู่มิดๆอยู่
มีแต่ให้ปริศนา
แต่ว่า ปัญหาบักพร้าว7หน่วยน่ะล่ะไปขายให้เจ๊กบักพร้าว8หน่วยไปขายให้เจ๊กเพิ่นว่า
ครับ
ปัญหาเพิ่น
ปัญหาปูดำ
มันก็ตีเอาเนี่ยนี่
ครับ
7
ปักผ้า8 หน่วย
0นี่บ่มี
ไปขายให้เจ๊กกระลำเปิดรวย ปริศนาปูดำเด้อท่านผู้ชมเด้อที่ปูให้ตั้งแต่ตองวดปูกับฟันให้ชุดบน 08008นะครับผม
บนตัวเดียว
สามตัว608 808 008ล่าง42ตัวรอง62 ท่านผู้ชม
มันมีเท่านั้นเด้49ก็บ่ได้
อันนี้ร้อยมาลัยปูลงที่6ปูวา6ค่ะ6คือ62นี่ครับปูเห็ดสูตรให้เบิ้ง นะครับ68มาบ่ได้เพราะว่ามันขามกันไกลต้องสี่ต้องเสียง62 4 08ทั้ง4ก็ไม่ได้62 26 4 เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ เน้น 42 เลยนะปู่เนาะ
มันมีเท่านี้เลขล่าง
วิ่งตัวไหนล่ะ ถ้าวิ่งล่าง
วิ่งล่างเนี่ย ถ้าวิ่งล่างนั่น วิ่งล่าง นี่มันก็ไปบน
ครับ
นี่ไปล่าง
ครับ
อันนี้ 6 นี่ 6 นี่สงสัยย่านไปหลักร้อย แต่ว่าเลขตาราง
ครับ
เลขตารางเนี่ยวิ่ง 4 โลดตัวเดียว
วิ่ง 4
เออ
เอาท่านผู้ชม ล่างวิ่ง 4
มันจะเอาไว้ตัวหนึ่ง
ครับ เหลือตัวหนึ่ง เน้น 42 ร่อง 62 ถ้าวิ่งวิ่ง 4 ท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับเนาะ อันนี้สูตรร้อยมาลัย เอฟซีถามหาร้อยมาลัยได้ 6 ปู่ให้ 62 เป็นตัวร่อง เอาครับ
แต่ว่าเลขนั่น 42 มันเลขเด่นอยู่
ครับผม กราบขอบคุณ
62 มันก็เลข
ขอบคุณปู่ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ